พักผ่อนก่อนก็ได้นะครับท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับ
อ้าวเดี๋ยวชมการแสดงจากพะโต๊ะภายใต้เวลา 5 นาที
5 นาที
พะโต๊ะแลนด์ดินแดนมหัศจรรย์
อ้าว ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับชาวพะโต๊ะเลยครับเสียงเก่าเสียงเก่า
แชมป์เก่าครับ
เสียงเก่าเดี๋ยวรบยังไงถ้าว่าเหลือสักอันก็ไว้ผมใช้สักอันนะครับ
ภูเขาเขียวเที่ยวลงแพและมองป้อง น้ำตรงน้ำหรือน้ำผลไม้
อำเภอพะโต๊ะนี้ ยังมีของดีมากมายมาเที่ยวกันก็ได้ ลงแพเปิดเมืองกินฟรี
ภูเขาเขียวเดินเที่ยวชมสัตว์ชมป่า ลองแพต่อมามีน้ำปลาและดูสวยใส
และมองตกเป็นน้ำค้างปลายใบไม้ ชมน้ำตกไหล ทุ่งละไม้หลากหลายชวนกิน
อำเภอพะโต๊ะนี้มีแต่ของดีมากมายกลางเหนือภาคเหนือใต้สิบนิ้วไม้เชิญมาเที่ยวกัน ภูเขายังเที่ยวเที่ยวลงแพและมองป้องกัน น้ำตกสวยหลายชั้นผลไม้หลากหลายชวนกิน ภูเขาเขียวเที่ยวลงแพและมองป้อง น้ำตกน้ำหรือน้ำผลไม้
อำเภอพะโต๊ะนี้ ยังมีของดีมากมายมาเที่ยวกันก็ได้ ลองแพเปิดเมืองกินฟรี
ภูเขาเขียวเดินเที่ยวชมสัตว์ชมป่า
ให้เวลา 5 นาทีนะครับ ถ้าเกิน 5 นาที อาจจะโดนตัดคะแนนได้และควบคุมเวลาด้วยนะครับ
เป็นน้ำค้างปลายใบไม้ ชมน้ำตกไหลทุ่งละไม้หลากหลายชวนกิน
กลางคืนชม ทะเลดาวหัวเช้า ชมทะเลหมอก แดดออกชมทะเลป่า วันเย็นมา ชมวันตกดิน
อ่ะ เฮ้ย โอ้สวัสดีครับ
ครับ ของดีจากพะโต๊ะครับพะโต๊ะแลนด์ดินแดนมหัศจรรย์ครับ
อ้าว
ภายในเวลา 5 นาที
ทั้งหมดขวาหันครับเดินขบวนได้เลยครับมีของที่ระลึกอยู่ด้านหน้า
ครับแล้วก็เคลื่อนขบวนมาครับ วันนี้มาทางโคล่งจริงๆเลยช้างเผือกจากพะโต๊ะ
มาตะโก้ จาก
นะครับนี่แชมป์เก่าครับแชมป์เก่า
แชมป์เก่า
ครับ
เอาเคลื่อน